ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 พร้อมคณะ เดินทางปฏิบัติภารกิจเตรียมความพร้อมรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในพื้นที่รับผิดชอบกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 23 อำเภอนาทม และอำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 9:30 น.พลตำรวจตรีกิตติศักดิ์ ปลาทอง ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 พร้อมด้วย พันตำรวจเอกสิปนันท์ สอนคุณแก้ว รองผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 และคณะ ได้เดินทางมาต้อนรับ ดร.อภิสิทธิ์ พึ่งพร ผู้อำนวยการโครงการส่วนพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และคณะ ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาสามัคคี ตำบลนาทม อำเภอนาทม จังหวัดนครพนม เพื่อติดตามการปฏิบัติงานเตรียมรับเสด็จ และกำหนดจุดในการรับเสด็จ
อันนี้ การติดต่อกันเหมือนกับเมื่อกี้เนี่ยไอ้ที่ครูไปเสี่ยงเซียมซีอ่ะ แล้วไก่เข้ามานานยังเนี่ยไก่เข้าตั้งแต่เมื่อไหร่
เวลา 12:45 น.ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 พร้อมคณะ ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมและพบปะให้กำลังใจ แนะแนวทางการศึกษาต่อให้กับนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ที่เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่ได้ศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนนาทมวิทยา อำเภอนาทม จังหวัดนครพนม เวลา 13 นาฬิกา ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 พร้อมด้วย ดร.อภิสิทธิ์ พึ่งพร ผู้อำนวยการโครงการส่วนพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมคณะ ได้เดินทางตรวจพื้นที่กำหนดจุดรับเสด็จ เพื่อติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนชูทิศวิทยา บ้านน้อยลวงมอง ตำบลหนองเทา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม
ลำดับต่อไปก็จะเป็น